สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวเครื่องบันทึก Z Series Ai นะครับ ตัวใหม่ที่มีระบบ SMD SMD คืออะไรนะครับ ก็คือ Smart Motion Detect นะครับผม SMD คือ Smart Motion Detect คือการตรวจสอบแบบการตรวจจับนะครับ แบบอัจฉริยะนั่นเองอ่ะนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ใส่กล้องเรียบร้อยเนี่ย ตัวนี้ปกติแล้วมันจะเปิดอัตโนมัติ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันเปิดอยู่นะครับทำอะไรได้บ้าง จะแยกคนหรือแยกรถได้ครับผม อ่า มาดูกัน ขั้นแรกมันไม่มีแสดงอะไรบนหน้าจอเลย แล้วจะรู้ได้ไงว่าเปิดใช่ไหม คลิกขวาครับไปที่เมนูหลัก อ่า เมนูหลักนะครับ แล้วก็อย่าลืมสมมุติว่าถ้าเกิดเครื่องเปิดขึ้นมาใหม่นะครับก็อาจจะติดรหัสผ่าน ถ้าเรากดคลิกขวาแล้วกดเมนูหลักนะครับ อาจจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรา ใส่รหัสผ่านเข้าไปก่อนนะครับ อ่า และเรื่องหัวข้ออัจฉริยะครับ อัจฉริยะเนี่ยมันจะมีค้นหาอัจฉริยะกับพารามิเตอร์ ก่อนจะค้นหาตั้งค่าก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราเปิดให้แล้วนะครับ ก็คือช่องถ้าเราเลือกช่องหนึ่งเนี่ย เปิดใช้งานมันจะเปิดอยู่ ความไวเนี่ยคือความไวในการตรวจจับนะครับ และเป้าหมายที่ให้จับเนี่ยก็คือจะมีมนุษย์กับยานยนต์กับรถยนต์นะครับ ถ้าเกิดเปิดแล้วถ้าอยากให้มีการแจ้งเตือนไปที่มือถือนะครับ ผมให้กดคำว่าอัปโหลดในการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าอยากให้มีข้อความขึ้นนะครับ ก็ติ๊กถูกมันจะมีข้อความบนหน้าจอนะครับ แต่นี้ไม่แนะนำนะครับมันจะขึ้นตลอดเวลามันอาจจะบังหน้าจอได้นะครับอ่าแล้วก็ช่องบันทึกคือถ้ามีการตรวจเจอจะมีการบันทึกนะครับ อันนี้เราตั้งให้อยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างตั้งไว้อยู่แล้วมีแค่เอ่ออัปโหลดการเตือนเนี่ยถ้าอยากให้มันแจ้งเตือนมือถือก็เปิดอันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดนำไปใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเช็คกล้องอื่นนะครับ อยากให้กล้องเบอร์ไหนบ้างกล้องเบอร์ห้านะครับ อยากให้อัปโหลดการเตือนก็ติ๊กเปิดนะสังเกตดูว่าช่องห้าเนี่ยเปิดใช้งานอยู่แล้วเห็นไหมครับ ในโหมด SMD นะครับ อันนี้เข้ามายังไง <laughs> ตัวทีนะครับอัจฉริยะนะครับ กดอัจฉริยะ และด้านซ้ายจะมีคำว่าพารามิเตอร์นะครับนะกดที่พารามิเตอร์แล้วมี SMD นะเปิดแล้วครับเปิดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บนหน้าจอนะครับ ยังนิ่งอยู่ไม่มีอะไรแสดงนะกล้องเบอร์เจ็ดด้านซ้ายล่างเนี่ยนะครับ จะมีเอ่อคนนั่งทานข้าวอยู่เนาะต้องขออภัยด้วยอ่าแล้วจะดูยังไงถ้ามันจับแล้วไปที่เมนูหลักครับ สังเกตบนหน้าจอนะครับ จะมีเอ่อลูกศรชี้ไปทางขวาตรงกลางนะครับเห็นไหมอันนี้อ่าจิ้มทีหนึ่งและกดคำว่าหน้าจอแสดงผลครับ แสดงตัวอย่าง SMD ครับผมอ่า Smart Motion Detect ติ๊กถูกครับผม แล้วกดคำว่านำไปใช้ เสร็จแล้วกดกลับครับผม แล้วก็ออกมาจากหน้านี้ครับอ่ารอสักครู่หนึ่งถ้าเกิดมีการขยับนะครับเอ่อมีการขยับมันจะมีการเขาเรียกว่าตรวจจับนะครับ จับเจอนะครับ ตอนนี้มีคนเดินออกมานะครับ ก็ขึ้นเป็น สี่เหลี่ยมสีเขียวนะผมจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยเอาไม่ต้องนะครับผมนี่ นะครับ ท่านอาจารย์นะครับผมเดินมานะครับเห็นไหมครับตรวจจับหมดเลยเขาจับไว้ แล้วเราค้นหาเนี่ยเราจะค้นหาเฉพาะตรงนี้ได้นะครับอันนี้พี่แม่บ้านนะครับ เขาก็เดินถูพื้นนะครับพี่ช่างนะครับก็เดินช่องเบอร์ห้าเห็นไหมฮะเขาจะตรวจจับด้านบนมีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะครับเห็นไหมอ่า นะครับนี่ก็จะแจ้งเตือนจะมีการตรวจจับตลอดเวลาเลยนะครับว่าเออ เอ่อมีตรวจจับตัวนี่นะฮะขึ้น แล้วเขาก็ตรวจจับเฉพาะมนุษย์ด้วยนะไม่ตรวจจับอะไรที่ใบไม้สังเกตกล้องเบอร์สองสิ ด้านซ้ายสังเกตดีๆมีต้นไม้มันจะไหวอยู่นิดหน่อยเห็นไหมฮะ มีลมพัดนะแต่เขาก็ไม่จับนะเขาจะจับเฉพาะคนนะครับที่คานมีการขยับนะอ่ะ ครับผมนี่คือข้อดีของ SMD คือเขาเลือกจับเฉพาะคนนะครับเหมาะสำหรับการบันทึกที่ต้องการ เอ่อนานๆเลยนะฮะก็ช่วยให้เราบันทึกได้นานขึ้นนะครับเพราะเขาฉลาดขึ้นแยกคนได้นี่คือ เอ ไอ คือเขาแยกมนุษย์ได้จริงๆแล้วมันมีต้องมีรถวิ่งผ่านด้วยนะแยกรถได้ด้วย นะครับผมอันนี้ก็เปิดมาให้แล้วนะครับ เวลาเราค้นหานะครับก็กดคลิกขวาครับผมทีนึงอันนี้คือมันบันทึกแล้วไง แล้วก็ไปที่เหมือนเดิมครับเมนูหลักเสร็จแล้วไปที่หัวข้ออะไรครับอัจฉริยะเมื่อกี้เราเข้าไปที่หัวข้อพารามิเตอร์ใช่ไหมพารามิเตอร์แต่คราวนี้เราที่ค้นหาอัจฉริยะครับผม แล้วก็เลือกวันเวลาที่จะค้นหาครับช่องก็ช่องไหนที่อยากหานะครับ อ่ะแล้วก็เลือกวันเวลาที่จะค้นหาผมเลือกวันนี้นะครับวันที่เจ็ดแล้วผมค้นหาครับ ปุ๊บขึ้นมานี่ครับผมก็จะขึ้นมาให้เต็มไปหมดเลยนะครับช่วงเวลาที่มีการเกิดเหตุขึ้นประเภทเขาแยกให้นะว่าเป็นประเภทมนุษย์เป็นมนุษย์ก็คือเป็นมนุษย์ก็คนเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นรถถ้าเราอยากหารถเราก็เลือกประเภทรถได้นะครับเลือกดูเฉพาะรถได้ นะเราอยากดูตัวอย่างก็ได้นะครับเช่นกดเพลย์ตรงนี้ด้านหลัง อ่าจะขึ้นหน้าจอเล็กๆนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้มีอะไรเอ่ย นะเขาจะเล่นให้ ก็เจออะไร อ่าเจออาจารย์นะครับ อาจารย์ทองอยู่เดินออกมานะฮะ แล้วก็ สามารถดูเวลาได้เกิดช่วงเวลาไหนบ้างก็เป็นการกรองอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะค้นหาได้ช่วยได้เยอะเลยนะในการค้นหาข้อมูลนะ SMD นะอันนี้ มีใครเดินมา อ๋อ อ่า พี่สาวแสนสวยเดินมานะฮะก็เดินมาก็จับได้นิดหนึ่งก็ถือว่าจับได้นะครับไกลกล้องตัวนี้จะออกแนวไม่ชัดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นกล้องเก่านะครับแต่ก็ยังใช้ได้เห็นไหมตัวนี้มันขึ้นอยู่กับเครื่องบันทึกนะครับตัวฟังก์ชันนี้นะไม่เกี่ยวกับกล้องแต่ก็กล้องก็สำคัญนะครับถ้าเกิดมันอยู่ไกลมากๆแล้วความละเอียดไม่ชัดเนี่ยกล้องอาจจะมองไม่เห็นเป็นมนุษย์ก็ได้นะอาจจะไม่จับนะท้ายดีเลือกกล้องชัดๆไว้นะครับจะได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมเรียบร้อยครับเรื่อง SMD สวัสดีครับ